แหมอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะนี่ยังไม่ถึงหน้าหนาวค่ะแต่ว่าที่นี่ค่ะจังหวัดเลยนะคะเขาได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับใครที่อยากหน้าหนาวนี้อยากจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะยังขาดอุปกรณ์เนี่ยต้องมาที่นี่เลยแล้วงานทุกชิ้นนะคะเป็นงาน handmade ที่ทางเจ้าของร้านเนี่ยบอกเลยว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเป็นอย่างมากเลยมารู้จักเขากันก่อนเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลุ่มจากจังหวัดเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะงานฝีมือพวกนี้รวมกลุ่มกันทำประมาณสักกี่คนนะคะกลุ่ม
ใช่ ทั้งหมู่บ้านนะคะ
ทั้งหมู่บ้านเลยอะค่ะทั้งกลุ่มในหมู่บ้านวงเวียนนะคะภูกระดึงอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะแล้วรายได้ที่ได้นี่คือกระจายให้กับชาวบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นรายได้กับ
อืม
ให้กับ
ชุมชนค่ะ
ค่ะแล้วลูกค้าล่ะคะลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยเป็นคนในตัวจังหวัดเองหรือว่าคนจากข้างนอกด้วย
ทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม
ทั่วประเทศไทยเลยนะคะส่งนอกด้วยนะคะ
งานที่เห็นอยู่นี้นะคะไม่ได้ใช่มีแค่คนไทยได้ใช้นะคะแต่สามารถที่จะส่งนอกเพื่อที่จะนำรายได้เข้ามาในประเทศได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วงานในวันนี้ที่จัดขึ้นนี่ส่งผลดีกับเรายังไงบ้างอะคะ
ก็ทำให้กลุ่มลูกค้าหลากหลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่อสินค้าเนี่ยค่ะก็จะเป็น handmade อะค่ะ แล้วก
อืม็
ลูกค้าก็ ชอบในงานนะคะ
อืม มีใครที่แบบว่าสนใจแล้วแบบสั่งเฉพาะไหมคะว่าอุ้ยอยากได้แบบนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะมี
มีค่ะมี
แล้วเราก็สามารถ
เยอะมากเลยค่ะ
มีค่ะ
ทำให้ได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะเยอะมากเลย
ทำได้ค่ะสั่งออเดอร์ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นของพรีเมียมได้ด้วยอะค่ะ
อ่า
ค่ะ นี่แหละค่ะคือผลงานแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นงานฝีมือของคนจังหวัดเลยเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ใครนะคะสนใจอยากจะได้งานที่ไม่ซ้ำใครก็สามารถที่จะสั่งได้ด้วย
ใช่ค่ะได้ค่ะ
เพราะว่าที่นี่ก็สามารถที่จะทำให้ด้วยค่ะเอาละค่ะใครยังขาดเครื่องของที่ว่าจะไปเที่ยวในช่วงของเดือนธันวาคมนี้หรือว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะก็มา
ค่ะ ค่ะ
ตุลา
เลือกค่ะใช่ตุลาถึง
ตุลาตุลาจะเปิดภูแล้วค่ะภูกระดึงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ตุลานี้นะคะที่จังหวัดเลยจะเริ่มเปิดภูแล้วนะคะใครที่ยังขาดอุปกรณ์ในการกันความหนาวนะคะก็มาได้เลยค่ะที่ซุ้มจังหวัดเลยค่ะ
นิดนึงได้ไหม
ค่ะ
มีอะไรจะฝากไว้ไหมคะ
ฝากค่ะก็อยากให้ ไปที่ภูกระดึงนะคะก็จะเจอร้าน
ค่ะ
กลุ่มของโอท็อปของแม่บ้านนะคะฝีมือแม่นะคะก็จะเจอกับพี่แหววนะคะลูกสะใภ้ด้วยนะคะ
โอท็อป ฝีมือแม่ค่ะ ค่ะ
เป็นร้านขายส่งเลยค่ะปลีกและส่งมาที่นี่ก็รู้สึกว่าทำให้คนประเทศไทยรู้จักเราเยอะขึ้นนะคะต่างประเทศก็รู้ด้วยแล้วก็สินค้าของเราก็มีออเดอร์ออกต่างประเทศด้วยนะคะค่ะ
แหมสนใจมาได้เลยนะคะซุ้มจังหวัดเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ หลายแบบค่ะอย่างนี้ก็มี
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็ใช่นุ่มดีค่ะนุ่มๆนะคะ
โอ้ สวยเนาะ
นี่แบบนี้ก็มี
ไม่เราไม่รู้เป็นหมวกเป็นทั้งหมวกทั้งคอหรอ
ค่ะเป็นทั้งหัวทั้งทั้งคอ
ไหนลองลองคืนลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็